Keep Going คิดแบบคนที่ถอยหลังไม่เป็น หนังสือเล่มนี้นะครับ มันจะมี10วิธีคิดของคนที่ไม่หยุดไม่ล้มเลิก แล้วก็ไม่ถอยหลังครับ เดี๋ยวเราจะสรุปทั้งหมด10วิธีก่อนที่เราจะเจาะ detail กันนะครับ วิธีคิดที่1ก็คือ ทุกวันคือวัน Groundhog 2. สร้างมุมสงบ 3. ลืมคำนามแล้วทำตามคำกริยา 4. สร้างของขวัญ 5. ความธรรมดาบวกกับความใส่ใจเป็นพิเศษ เท่ากับความไม่ธรรมดา 6. จงสังหารปีศาจศิลปะ 7. คุณได้รับโอกาสให้เปลี่ยนใจ 8. ถ้าสับสนลองจัดระเบียบใหม่ 9. ปีศาจเกลียดอากาศสดชื่น 10. สร้างสวนของคุณเอง เดี๋ยวเรามาลง detail กันแต่ละข้อกันเลยนะครับ ซึ่งมีทั้งหมด 10 ข้อ ข้อที่ 1 ทุกวันคือวัน Groundhog หลักการคิดของข้อ 1 ก็คือ ให้เราใช้ชีวิตทีละวันกับปัจจุบันขณะ อย่าเพิ่งกังวลกับอนาคตครับ ไม่มีใครรู้หรอกว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าทุกๆวันที่เราตื่นมาเนี่ยก็แค่เริ่มต้นจากศูนย์แค่นั้นเองครับ คนส่วนมากควบคุมชีวิตตัวเองได้น้อยมากครับ อย่างเดียวที่เราเนี่ยจะควบคุมมันได้ก็คือการอยู่กับปัจจุบัน การใช้เวลาในแต่ละวัน กับสิ่งที่เราเนี่ยกำลังโฟกัสจดจ่อ กับสิ่งที่เราเนี่ยกำลังลงมือทำความพยายามในการทำสิ่งนั้น ซึ่งแน่นอนครับ มันฟังง่ายแต่ว่ามันทำยากครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากสร้างงานศิลปะ วิธีที่ดีที่สุดก็คือ คุณฝึกจินตนาการก่อน ว่าคุณกำลังอยู่ในภาพยนตร์เรื่องใดเรื่องหนึ่ง แล้วพรุ่งนี้อาจจะไม่มีวันมาถึง คุณจะมีเพียงแค่วันนี้ และสิ่งที่ทำได้ในวันนี้เท่านั้น ใครๆก็ต้องใช้เวลาเพียงแค่วันเดียว ในการเริ่มต้นอะไรก็ตาม เพราะฉะนั้นการเริ่มต้นวันใหม่ ก็แค่เริ่มต้นจากศูนย์แล้วก็ทำมันไปในแต่ละวันครับ คนส่วนมากเนี่ยตื่นมาพร้อมกับความกังวลครับว่าทำไมเนี่ยฉันจะต้องลุกออกจากเตียง ฉันไม่อยากไปทำงานเลย ฉันไม่อยากทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เลย แต่แน่นอนครับ คนส่วนมากเนี่ยไม่ได้กังวลอนาคตหรอก พวกเขากลัวว่าในอดีตหรือว่าเมื่อวานเนี่ยเราทำอะไรที่มันผิดพลาด ล้มเหลวหรืออาจจะเสียใจได้ คนส่วนใหญ่ไม่ได้กลัววันพรุ่งนี้ แต่กลัวอดีตมากกว่า เพราะฉะนั้นจงใช้ชีวิตแต่ละวันให้ดีที่สุดจะดีกว่า วิธีที่คุณเลือกใช้เวลาในแต่ละวัน ก็จะเป็นวิธีที่คุณเลือกใช้ชีวิตนั่นเองคำถามคือในแต่ละวันเนี่ยคุณเลือกที่จะคิด พูดทำรู้สึกแบบไหนครับ แบบสร้างสรรค์หรือว่าแบบทำลาย คุณอาจจะเจอวันที่ดีแล้วก็ไม่ดีครับ บางครั้งเนี่ยคุณก็มีแรงบันดาลใจ บางวันคุณก็ท้อจริงไหมหลายคนอาจจะรู้สึกแบบนี้อยู่ก็ได้ อาจจะท้อหรือมีแรงบันดาลใจ เพราะฉะนั้นจงลองสร้างกิจวัตรประจำวันครับ มันจะช่วยให้คุณผ่านแต่ละวันไปอย่างคุ้มค่า แล้วก็มีประโยชน์มากๆ ตารางประจำวันเนี่ยหรือว่ากิจวัตรเนี่ยจะช่วยป้องกันไม่ให้เราสับสนว่าอะไรจะต้องทำหรือไม่ทำ มันจะช่วยป้องกันไม่ให้เราฟุ้งซ่าน มันคือตาข่ายรองรับวันเวลาที่ผ่านไปอย่างมีคุณค่า เมื่อไหร่ที่คุณไม่รู้เลยว่าฉันควรทำอะไรต่อ กิจวัตรประจำวันจะช่วยเปิดทางให้คุณเองครับ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีเวลาไม่มาก กิจวัตรเนี่ยจะทำให้เวลาน้อยนิดของคุณเกิดประโยชน์ได้ และเมื่อคุณมีเวลาเหลือเฟือ กิจวัตรก็จะช่วยให้คุณเนี่ยใช้เวลาไปอย่างมีประโยชน์มากที่สุดครับ ยกตัวอย่างกิจวัตรประจำวันนะครับ ฟังเพลงสักนิด อ่านบทความสักหน่อย ดูรูปสวยๆสักรูป พูดคำที่ไพเราะสัก 2-3 คำ ออกกำลังกาย อ่านหนังสือ เรียนรู้ เป็นต้นครับ แต่ก่อนที่คุณจะสร้างกิจวัตรขึ้นมานะครับ คุณจะต้องสังเกตก่อนว่า การใช้เวลาในแต่ละวันของคุณ และอารมณ์ของคุณเนี่ยมันเป็นแบบไหน ตารางงานช่วงไหนเนี่ยที่คุณว่าง อะไรที่มันบั่นทอนเวลา อะไรที่จะเพิ่มเวลาได้ คุณเป็นคนตื่นเช้าหรือว่าชอบทำงานกลางคืน จะต้องพิจารณาก่อนนะครับ จากนั้นคุณก็สร้างไฟที่ลุกโชนด้วยการสร้างกิจวัตรขึ้นมา หลังจากที่คุณกำหนดกิจวัตรแล้ว ให้คุณเขียนรายการสิ่งที่ต้องทำไว้ล่วงหน้า เพื่อไม่ให้ตัวเองเนี่ยฟุ้งซ่านประสาทเสียหรือว่ามีข้ออ้างว่าฉันไม่รู้จะทำอะไรก่อน ถ้าคุณเขียนไว้แล้วว่า คุณมีสิ่งที่ต้องทำเนี่ยอย่างน้อย10อย่าง 5 อย่าง ความรู้สึกหงุดหงิดกังวลต่างๆ ก็จะน้อยลงครับ หรืออาจจะไม่มี เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำมันคือเรื่องอะไรสำหรับคุณ อย่างน้อย 1-3 เรื่อง หรือ 5 เรื่องก็ได้ครับ เขียนมันออกมาใส่สมุดของคุณตอนนี้เลย คุณอาจจะเขียนทั้งสิ่งจำเป็นกับชีวิต แล้วก็สิ่งไม่จำเป็นกับชีวิตครับ เพื่อที่คุณจะได้พิจารณาแล้วก็ตัดมันออก เช่น ลองเขียนมาก่อนนะครับ เช่น อ่านหนังสือเก่า ไปเดินเล่น เล่นเปียโน ทำงานศิลปะกับเด็กๆ ดูภาพยนตร์ ฟังเพลง เขียนไดอารี่ นอนกลางวัน มองดวงจันทร์ เขียนรายการงี่เง่าทั้งหมดครับ หรืออาจจะเป็นรายการที่ส่งเสริมให้คุณสำเร็จ อะไรก็ได้ครับ จากนั้นเนี่ยก็ลองเอาปากกาขีดดูว่า งานอะไรที่ควรตัดออกเป็นต้นครับ สรุปก็คือคุณควรจะเขียนสิ่งที่คุณควรทำแล้วก็ไม่ควรทำครับ เพื่อที่คุณจะได้คัดเลือกอย่างมีคุณภาพ รายการของคุณก็คืออดีตและอนาคตของคุณนั่นเอง จงพกมันติดตัวเสมอ แล้วก็จัดลำดับความสำคัญของวันนี้ สัปดาห์นี้ และแน่นอนครับ คุณจะทำทุกอย่างก่อนที่คุณจะนอน และสิ่งที่สำคัญก็คือ คุณจะรู้ตัวดีมากขึ้นว่า คุณกำลังทำอะไรอยู่ ขั้นต่อมาครับทำทุกอย่างตามรายการที่คุณเขียน และก็จบแต่ละวัน และต้องจบมันจริงๆนะครับคำว่าจบมันก็คือ คุณทำดีที่สุดแล้วเท่าที่คุณจะสามารถทำได้ สมมติว่าคุณลิสต์ไว้ 5 งาน แล้วคุณเต็มที่ละ คุณอาจจะทำได้เพียง 3 งาน แต่มันก็คือเต็มที่แล้วครับ อย่าเอาความผิดพลาดเนี่ยมาใส่กับตัวเองก่อนนอน วันพรุ่งนี้ก็คือวันใหม่ เพราะฉะนั้นอย่าเอาความทุกข์ในวันนี้มาใส่ในวันพรุ่งนี้นะครับ จงจำไว้เลยว่าทุกๆวันเนี่ยในตอนเช้าวันใหม่ มันก็เหมือนข้อตกลงใหม่ ที่อาจจะเดินหน้าต่อไป บางทีคุณอาจจะเจออะไรบางอย่างก็ได้ ถ้าคุณเริ่มต้นใหม่จากศูนย์ทุกๆวันครับ ข้อที่ 2 การสร้างมุมสงบของตัวเอง คุณลองฝึกตัดขาดจากโลกภายนอกเพื่ออยู่กับตัวเองซะบ้าง เราคงจะไม่รู้ว่าอะไรที่ต้องทบทวนหรือว่ายืดหยุ่นได้ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีเวลาให้กับตัวเองบ้างครับ บางครั้งเนี่ยเราไปคลุกคลีกับโลกมากเกินไป เราไปเสพข่าวเนี่ยทั้งข่าวบวกข่าวลบเนี่ยปนกันไปหมดเลยครับ 24 ชั่วโมง บางครั้งเนี่ยเราก็ต้องติดต่อกับคนอื่นมากไป จนเราเนี่ยไม่มีเวลาให้กับตัวเอง หรือสิ่งที่เรียกว่ามุมสงบครับ คุณอาจจะลองอยู่กับตัวเองสัก 1-2 ชั่วโมงก็ได้ หรือวันหนึ่งก็ได้ครับ แล้วลองทบทวนบางอย่าง จะรู้เลยว่ามันจะมีไอเดียมากมายเกิดขึ้นครับ ลองปิดเครื่อง ปิดเสียง แล้วก็สู้ต่อครับในการทบทวนตัวเอง สิ่งสำคัญก็คือ คุณจะต้องเก็บกวาดขยะในทางจิตใจและอารมณ์ทิ้งไป บางครั้งเนี่ยการได้ทบทวนตัวเอง จะทำให้คุณได้รู้จักและรู้เท่าทันปัญหา และสิ่งที่สำคัญนะครับ ในวันที่คุณต้องทำงานปกติ หรืออาจจะใช้เวลาแบ่งระหว่างสงบและทำงาน ตอนที่คุณตื่นเช้ามาเนี่ย คุณไม่ต้องอ่านข่าวก็ได้ครับ แต่จงเติมโปรแกรมดีๆให้กับตัวเอง เช่นบอกกับตัวเองว่าฉันขอบคุณ ฉันรักตัวเอง อย่าทำร้ายตัวเองด้วยการเสพข่าวในตอนเช้าครับ เพราะว่าเราทุกคนเนี่ยได้รับข้อมูลเยอะมากครับในแต่ละวัน มันทำให้สามัญสำนึกของเราเนี่ยมันหายไปหมด จนเราเนี่ยเชื่ออะไรไปผิดตั้งแต่เช้า เพราะฉะนั้นตื่นเช้ามาเนี่ยให้ทำสิ่งที่เป็นบวก พูดในสิ่งที่คุณต้องการ เชื่อในสิ่งที่คุณต้องการครับ อย่าไปเชื้อเชิญความวุ่นวายเข้ามาหาชีวิตคุณด้วยการเสพข่าวลบตั้งแต่เช้า สรุปก็คือตื่นเช้ามาเนี่ยอย่าเพิ่งเสพข่าวนะครับ ให้ป้อนโปรแกรมบวกๆเข้าไปก่อน หรืออาจจะถามตัวเองว่า ฉันจะทำอะไรในวันนี้ ฉันจะเรียนรู้อะไรบ้างในวันนี้ ฉันจะดีขึ้นได้อย่างไร และในชีวิตของคุณอาจจะฝึกพูดคำว่าไม่ซะบ้าง บางเรื่องเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ หัดตัดสินใจที่จะบอกว่าไม่ซะบ้าง ข้อ 3 ลืมคำนามแล้วทำตามคำกริยา คนส่วนใหญ่ก็อยากจะเป็นตำแหน่งนู้นตำแหน่งนี้นะครับ เช่นครู โค้ช ครีเอทีฟ สถาปนิก นักดนตรี หรือว่าดาราต่างๆ อะไรก็แล้วแต่ครับ มันคือหัวโขนที่คุณอยากเป็น แต่สิ่งสำคัญก่อนที่คุณจะเป็นสิ่งนั้น คุณต้องทำอะไรสักอย่างก่อน และทำให้มากพอจนกลายเป็นสิ่งนั้นครับ เพราะฉะนั้นจะต้องลงมือทำให้หนักมาก จนกว่าจะกลายเป็นสิ่งนั้น และอีกเคล็ดลับหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าวันนี้คุณรู้สึกว่าคุณไม่สนุกกับการทำงาน ลองคิดว่ามันเป็นการเล่นดูนะครับ ถ้าไม่มีอะไรสนุกอีกแล้ว ลองสร้างงานที่แย่ดูสิครับ วาดภาพที่น่าเกลียดที่สุด บทกวีที่ห่วยแตก เพลงที่ระคายหูที่สุด การสร้างงานศิลปะที่แย่ มันก็สนุกดีนะครับ คือคนส่วนมากเนี่ยติด perfect ครับ ก็เลยไม่ยอมลงมือทำ แต่ทว่าถ้าคุณเนี่ยลองทำตัวโง่งี่เง่า ไร้สาระ ล้มเหลวดูบ้าง สมองกลวงดูบ้าง คุณอาจจะสร้างสรรค์ขึ้นมากก็ได้นะครับ ลองสร้างงานที่ห่วยแตกดูสิ ลองล้มเหลวดูครับ ลองทำผิดพลาดดูซะบ้าง เพื่อที่คุณจะได้รู้สึกว่าคุณสามารถดีขึ้นได้กว่านี้อีกครับ ข้อ 4 สร้างของขวัญ ปกป้องสิ่งที่มีค่าของคุณ พระเจ้าจะเดินหนีเมื่อคุณคิดเรื่องเงินครับ สิ่งที่สำคัญก็คือ ความคิดคุณ ความรู้คุณนั้นมีคุณค่า อย่าลดคุณค่าของตัวเอง ถ้าเราทำงานบางอย่างเพียงเพราะว่าเราอยากมีชีวิตรอดแบบนี้งานของเราไม่โตครับ แต่ถ้าเราคิดใหม่ว่าเราทำงานนี้เพื่อสร้างคุณค่าให้กับลูกค้าและผู้คนมากมาย เราจะสามารถทำเงินได้เยอะครับ และคุณจะเริ่มหาเงินจากสิ่งที่คุณรัก หรืออาจจะเป็นปัญหาของคุณ เมื่อคุณเข้าใจว่าทั้งสิ่งที่เป็นปัญหาแล้วก็สิ่งที่รักมันสามารถหาเงินได้ จงเริ่มหาเงินจากมัน แล้วเปลี่ยนทุกอย่างเป็นความฝันของคุณเอง และถ้าเกิดว่าคุณทำทุกงานให้เป็นแค่งานอดิเรก คืออยากได้เงินชั่วคราว และเพื่อเลี้ยงชีพ คุณไม่มีทางได้เงินหรอกครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณทำทุกอย่างให้กลายเป็นอาชีพ หรือความเป็นมืออาชีพ รับรองครับว่าคุณจะได้เงินเยอะมากเลยทีเดียว สมการมีอยู่ว่าทำสิ่งที่คุณรัก บวกใช้ชีวิตแบบพอเพียง เท่ากับชีวิตดีๆ ทำสิ่งที่คุณรัก บวก ฉันควรจะมีของดีๆ เท่ากับคุณกำลังระเบิดเวลา คนที่เขาเป็นนักสร้างสรรค์เนี่ย เขามีอิสระในการใช้ชีวิต ไม่ใช่ว่าใช้เงินเท่าที่มีนะครับ แต่เป็นการใช้เงินน้อยกว่าที่มี นักพูดสร้างแรงบันดาลใจมักจะพูดเสมอว่า จงทำสิ่งที่คุณรัก แต่คิดว่าคนที่บอกให้คนอื่นเนี่ยทำสิ่งที่รักโดยไม่สนใจอะไรทั้งนั้น ควรต้องสอนหลักการหาเงินควบคู่กันไปด้วย เพราะว่าถ้าทำสิ่งที่รักแต่หาเงินไม่ได้ ก็ไม่มีกินอยู่ดีครับ และสิ่งที่สำคัญที่มันหยุดยั้งคนมากมายครับ พวกเขาสนใจแค่ตัวเลข ลองไม่สนใจตัวเลขซะบ้างก็ดีนะครับ ลองเว้นระยะห่างระหว่างตัวเลขกับผลตอบรับ ลองทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองเนี่ยไปได้ไกลกว่าที่เป็นอยู่ก่อน คือเริ่มให้ได้ก่อนความหมายนะครับ เริ่มก่อนแล้วก็ดีกว่าเมื่อวานแค่นั้นเอง จากนั้นเนี่ยเมื่อคุณเริ่มได้บ่อยๆ ทำซ้ำๆ และคุณกลายเป็นมืออาชีพในเรื่องที่คุณอยากเป็น ตรงจุดนั้นแหละครับ เงินจะเข้ามาหาคุณ คนสำเร็จส่วนมากเขาไม่ได้สนใจแค่ผลลัพธ์นะครับ แต่พวกเขายังสนใจวิธีการที่จะพาพวกเขาไปสู่ผลลัพธ์ด้วย ข้อ 5 ความธรรมดาบวกกับความใส่ใจเป็นพิเศษ ความไม่ธรรมดา คุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนเก่งเลยครับ เพราะว่าคุณเก่งอยู่แล้ว คุณมีทุกอย่างที่จำเป็นต้องมีอยู่แล้ว คนที่ตามหาความงดงามหรือว่าความสำเร็จเนี่ย มันเป็นเรื่องเพ้อเจ้อครับ มันมีมันอยู่แล้ว จงจำไว้ว่าเราเนี่ยเก่งแล้วก็มีทุกอย่างอยู่แล้ว คนส่วนมากเนี่ยพยายามหาเติมอะไรบางอย่างที่เป็นโลกภายนอกครับ ซึ่งแน่นอนครับทำให้พวกเขารู้สึกว่าพวกเขาเนี่ยเป็นคนธรรมดามากๆ แต่จำไว้นะครับ คุณเป็นสิ่งที่ไม่ธรรมดา และมันก็ไม่ธรรมดามากด้วย จงเปิดมุมมองใหม่ๆให้กับเรื่องธรรมดาที่เกิดขึ้นรอบตัวเรา นั่นแหละครับ มันคือหน้าที่ของคุณที่อาจจะทำให้คุณเนี่ยใส่ใจกับโลกมากขึ้น จนให้ทุกอย่างเนี่ยมันกลายมาเป็นสิ่งที่เรียกว่าการทำเงิน คนส่วนมากใช้ชีวิตแบบรีบๆครับ เขาเลยไม่เห็นอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับชีวิตเขา ไม่ว่าจะเป็นสิ่งรอบตัว ใกล้ตัวหรือว่าที่มีอยู่ จงช้าลงหน่อย ค่อยๆพิจารณาก็ได้ คิดให้ช้าลงหน่อยดีกว่า ไม่ใช่ว่ารีบทุกอย่างไปหมด เข้าใจครับว่าอยากสำเร็จอยากร่ำรวย แต่คำว่าช้าลงหน่อยคือ ช้าในเรื่องของการคิด แล้วก็เลิกบกมุ่นอยู่กับความเร็วได้แล้ว เราจำเป็นต้องให้เวลาเราเนี่ยฝึกอะไรบางอย่างให้ช้าลง คิดให้ช้าลงบ้าง เพื่อให้คุณเนี่ยใช้เวลาอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด อย่างที่บอกนะครับ คุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนเก่ง แต่แค่คุณเป็นคนที่ใส่ใจในสิ่งที่คุณกำลังสนใจ อะไรก็แล้วแต่ที่คุณสนใจ แล้วก็ใส่ใจมัน คุณจะทำมันจนจบครับ คนส่วนมากเนี่ยก็สนใจในเรื่องต่างๆ แต่ทำไมพวกเขาไม่สำเร็จครับ เพราะว่าพวกเขาไม่ได้ใส่ใจ พวกเขาเพียงแค่สนใจ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องมีระหว่างความใส่ใจบวกกับสนใจด้วยนะครับ ความใส่ใจในสิ่งที่คุณสนใจ มันแปลว่า คุณกำลังอยากจะเป็นคนที่คุณอยากเป็นจริงๆ เพราะว่าคุณกำลังใส่ใจตัวเอง คุณก็เลยให้เวลากับกระบวนการฝึกครับ ข้อ 6 สังหารปีศาจศิลปะ ถึงแม้จะทำใจได้ยาก แต่เราก็ต้องยอมรับว่า คนที่มีนิสัยใจคอน่ารังเกียจในสายตาเรา มักจะสร้างงานศิลปะที่งดงาม มีประโยชน์กับเราได้ เรามีหน้าที่ยอมรับความจริง แล้วก็ไปต่อ สิ่งที่ทำให้เราใจชื้นขึ้นมาบ้างก็คือ สังคมเราเริ่มสังเกตเห็นแล้วครับว่าใครเป็นพวกปีศาจศิลปะ เช่น พวกที่มีความคิดไม่ดี พวกที่มีความเชื่อไม่ดี แต่ว่าประสบความสำเร็จ ความคิดแย่ๆแบบนี้ เชื่อว่าศิลปินจะทอดทิ้งลูก นอกใจคู่สมรส ชอบทำร้ายร่างกาย หรือติดยาเสพติด คนที่กำลังทุกข์ใจเขามีแนวโน้มจะเชื่อว่าการเป็นศิลปินคือทางออก ทั้งๆที่ในความเป็นจริง มันอาจจะเป็นการสร้างปัญหาเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำ โลกใบนี้ไม่จำเป็นต้องมีศิลปินชั้นยอดเพิ่มขึ้นหรอกครับ โลกเราจำเป็นต้องมีคนดีๆเพิ่มขึ้นมากกว่าจริงไหมครับ ข้อที่ 7 คุณได้รับโอกาสให้เปลี่ยนใจ คุณเปลี่ยนใจตัวเองครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ครับ เราต่างก็กลัวการเปลี่ยนใจ เพราะว่าเรากลัวผลที่ตามมาหลังจากนั้น ว่าคนอื่นเนี่ยเขาจะคิดและพูดและทำอย่างไรกับเรา การเปลี่ยนแปลงเนี่ยคือการมีชีวิตอยู่และไปต่อ บททดสอบที่ยอดเยี่ยมก็คือ ถ้าเกิดว่าคุณยินดีเปลี่ยนแปลง คุณจะสามารถเติบโตขึ้นได้ แต่เราเนี่ยควรจะมองออกว่าปัญหาที่เราเจอตอนนี้เนี่ยมันมาเพื่อให้เราเติบโตครับ ไม่ใช่มาเพื่อหยุดเรา เพราะฉะนั้นคนส่วนมากทำไมไม่เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น เพราะพวกเขาเนี่ยไม่ได้ทำบททดสอบนี้เลย เมื่อคุณเจอความผิดหวังและสิ้นหวัง คนส่วนมากทำยังไงครับ แน่นอนครับ จมอยู่กับความสิ้นหวังนั้น โดยไม่มีบทเรียนเลยว่าฉันได้เรียนรู้อะไร การคิดเนี่ยมันเป็นเรื่องของคุณครับ ไม่ใช่เรื่องของคนอื่น บางครั้งเนี่ยเวลาที่คุณเจอปัญหา และคุณก็ได้รับฟังความเชื่อต่างๆ มากมายจากคนอื่น การคิดด้วยตัวเองโดยปราศจากคนอื่นเนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นไปได้นะครับ แต่คนส่วนมากมันจะคิดว่าเป็นไปไม่ได้หรอก เราต้องฟังคนอื่น แต่จริงๆแล้วเนี่ยตัดสินใจที่จะเชื่อตัวเองบ้างนะครับ ปัญหาก็คือสังคมทุกวันนี้เรารวมความคิดของทุกคนเนี่ยมาอยู่ในหัวของเรา เพราะฉะนั้นจากนี้เป็นต้นไป คุณจะคิดในแบบของตัวเอง แล้วก็จะเชื่อใจตัวเองมากขึ้นครับ ถ้าคุณเองตอนนี้อยากจะหนีจากสิ่งรบกวนในชีวิตยุคใหม่ อยากทำลายกรอบความคิดที่เหมือนกันไปหมด อยากลองคิดอย่างจริงจังซะบ้าง ลองย้อนกลับไปดูอดีตสิครับ มันมีอะไรมากมายไม่สิ้นสุด เพราะแม้แต่ทุกวันนี้เรายังสร้างสิ่งต่างๆขึ้นมาตลอดเวลาเลย ความจำของเรามันสั้นครับ ถ้าคุณย้อนอดีตกลับไปไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวคุณก็จะเจอสิ่งที่ใครๆหลงลืมไปแล้ว ลองอ่านหนังสือที่เขียนไว้เมื่อ 25 ปี คุณก็จะรู้สึกเหมือนว่าฉันกำลังเปิดหีบสมบัติที่ถูกฝังเอาไว้ ลองนึกดูว่าไอเดียอะไรดังๆ ที่คุณเคยรู้สึกอึดอัด แล้วก็อยากทำลาย ลองนึกดูว่าอะไรเป็นไอเดียที่ทุกคนหลงลืมไปแล้ว และคุณสามารถนำมันกลับมาใช้ใหม่ได้ ข้อ 8 ถ้าสับสนให้จัดระเบียบใหม่ เก็บเครื่องมือให้เป็นระเบียบที่สุด และปล่อยวัตถุดิบให้มันกระจายซะบ้าง การสร้างสรรค์คือการเชื่อมโยงครับ เราคงเชื่อมโยงอะไรไม่ได้แน่ ถ้าทุกสิ่งที่อยู่เนี่ยมันเป็นระเบียบไปหมด ไอเดียใหม่ๆจะเกิดขึ้นได้ ด้วยการนำสิ่งที่แตกต่างมาเทียบเคียงกัน การเทียบเคียงที่น่าสนใจมักจะเกิดขึ้น เมื่อสิ่งต่างๆมันไม่ได้อยู่ในที่ของมันเอง การจัดระเบียบคือการสำรวจตัวเอง แน่นอนครับ เวลาที่คุณอยากจะค้นหาอะไรสักอย่าง แต่สุดท้ายคุณอาจจะเจอบางอย่างที่มันดีกว่าเสมอ เคยเป็นไหมครับ ที่คุณจะค้นหาหนังสือ A แต่ว่าคุณไปเจอหนังสือ B คุณจะค้นหาข้อมูล C แต่คุณไปเจอข้อมูล D นั่นแหละครับ การจัดระเบียบก็คือการสำรวจและได้สิ่งใหม่กลับมาเสมอ ข้อ 9 ปีศาจเกลียดอากาศสดชื่น การออกกำลังกายเนี่ยคือการปัดเป่าความชั่วร้ายที่อยู่ในใจคุณ อารมณ์เชิงลบต่างๆ เพราะฉะนั้นจัดเวลาให้ตัวเองออกกำลังกายบ้างนะครับ ข้อ 10 สร้างสวนของคุณเอง ความคิดสร้างสรรค์มีฤดูกาลของมันครับ คุณต้องตั้งใจสังเกตจังหวะและวงจรสร้างสรรค์งานของคุณ อีกทั้งรู้จักอดทนเมื่ออยู่นอกฤดูกาล ให้เวลาตัวเองปรับเปลี่ยนและสังเกตรูปแบบของตัวเอง ใช้ชีวิตผ่านไปให้ได้ทุกฤดู เพราะฉะนั้นคุณจะต้องน้อมรับพลังแต่ละฤดู วิธีหนึ่งที่คุณจะทำความเข้าใจฤดูกาลของตัวเองก็คือ การสังเกตฤดูกาลของธรรมชาติ หัดเฝ้าดูดาว เฝ้ามองดวงอาทิตย์ขึ้นและตกตลอดสัปดาห์ สังเกตวงโคจรของดวงจันทร์ พยายามรับรู้เวลาโดยไม่ใช้นาฬิกา ลองเลียนแบบต้นไม้ดู เรียนรู้ที่จะปล่อยวาง แล้วเริ่มต้นใหม่ จำไว้ว่าไม่มีสิ่งใดคงทนได้นานนักหรอก เวลาเป็นสิ่งที่ไม่มีมาตรวัด ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จ คุณจะต้องไม่ขึ้นกับเวลา ไม่มัวมานั่งนับเวลา แต่ปล่อยให้ตัวเองเนี่ยสุกงอมอย่างแท้จริง เปรียบเทียบก็คือ ปล่อยให้ตัวเองเนี่ยมีเวลาในการเติบโตในทุกฤดูครับ ฤดูร้อน ฤดูหนาว ฤดูฝน ให้คุณเนี่ยสงบนิ่งและเปิดกว้าง โดยไม่ต้องกังวลใดๆ ให้เวลากับการเติบโตของตัวเองอย่างแท้จริง โดยไม่นับว่าฉันเนี่ยทำมากี่ปีแล้ว แต่ฉันแค่อยู่กับปัจจุบัน และกำลังลงมือทำในสิ่งที่ดีที่สุด นั่นก็คือการคิดแบบคนที่ถอยหลังไม่เป็นครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับฟัง Motivation Podcast สวัสดีครับ